Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. We wish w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 e a happy new year.
Pronto, Pedro, ó.
Vamos lá, Pedrinho.
É agora, viu?
Firme e forte.
Calma.
Ih, que Pedro corajoso, tia Nieve, olha só.
Olha aqui, olha aqui, ó. Pedro. Ó o papai aqui, ó.
E aí, Pedrinho já foi, Pedrinho já foi.
Não, não, não.
Ei, acabou, Pedro.
Pronto.
Pedro nem chora porque ele é forte.
Calma, Pedrinho.
Que Pedro mais corajoso. Mexe não, Pedro, mexe não. Pronto, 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 pronto. Nossa, olha só. Acabou, Pedrinho, acabou, Pedrinho, acabou. Pronto. Pedro é forte. Peraí, Pedrinho, peraí, Pedrinho, pera, Pedro.
แกไม่เป็นไรหรอก แกคิดซะว่ามันก็เจ็บน้อยกว่าเสียจริงอ่ะช่างมันเถอะ มันเจ็บน้อยกว่าเสียจริงไม่เป็นไร อย่าไปมองสิอย่าไปมอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Để làm cái tiếng mà để tôi mình phải thương sao bằng con hết. Để cái cô cả là cả cái tiếng này cũng không được đấy.
เออ
Hồi không gì chờ
Mình có mình thiện á, mình có mình thiện á, mình đi mình đi, mình đi,
มีvậy mới sợ tí nó đâu có nhìn cái
Rồi cái này. Mình thường
Đây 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 đây.
Rồi rồi.
ไอ้เข็มหักขามึงอะ เข็มหักขามึงอะ
พี่เขาเช็ดแอลกอฮอล์แล้ว
เฮ้ยมึงยิ้มยิ้มมันยิงหักขามึง อยู่ซื่อจอดจอดเร็วเร็ว
นิ่งนิ่งนิ่งเสร็จแล้วนะ
เปล่าเปล่า
แต่ชาติบางก่อนนั้นคือ ปีนั้นเบาๆเดี๋ยว
ไอ้เปรี้ยว
ไอ้เปรี้ยวอย่าอ้วนเลยเปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวเฉย
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเด้งเด้งเลย
เสร็จแล้วนี่ น้ำลายเต็มมือเลย มาแล้ว
น้องก็ร้องนะคะ น้องก็ร้องพอเจาะเลือดนะคะ เพราะน้องก็โดนแทงนะคะ ที่น้องก็ร้องนะคะ
ไปเลย
นั่ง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 โอ้มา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 บอกกันก่อน บอกกันก่อนบอกกันก่อน มาบอกกันก่อนหล่ะว่าเป็นหยังเสียบมาอยู่ทางหน้าเพีย
ไปใกล้ๆคุณ
โอ้ บักหล่า ซื้อยังซื้อยัง
สุภาชัยครับ
สุภาชัยยัง
ยังมาตี
คน
คนทหารสุภาชัยยังมาตีครับ
มีเมียไป
นี่เหรอครับ
ซื้อเมียซื้อยัง
หันมา
เมียชื่ออะไร
ไหมครับ
ไหมนางสาวไหมชื่อ
เก่งเก่งนี่ทุกตนครับ
โอ้เมียสวยไหม
ครับ
ครับ
อย่าไปเบิ้ง
มีลูกหรือยัง
ลูกกำลังท้องได้เจ็ดเดือนครับ
โอ้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
บ้านลูกครับก็อยู่ว่าบอกตอนยำยา
ครับครับ
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่งไปไป
อย่าปิดน้ำหายใจพอออกเออโอ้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  มาเด้อเออ กูหมอกันที่ไหนะ โอ้ หมอกันที่ไหนะหนึ่งคนสาม
เออ
เจ็บเจ็บเดียว
เออ
แล้วแล้วครับแล้วแล้วแล้วขอบคุณนะครับครับ
การเจาะเลือดนั้นดูเดือด
แข็งใจไว้เพื่อนแข็งใจไว้
ปิดตาไว้
เบียดขามันแล้วมึงจับขาได้เหรอ ดีด
ไม่ต้องมองดิ นอนไปนอนไป
นอนดีดเชื่อจับขาไว้ดิจับขาไว้ดิมันดีดแล้วมัน เป็นลมอย่างมันถีบเลย
อย่าพูดอย่าพูดเดี๋ยวถีบ
เบ้ยมึงอย่าไปอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยทำข่าวมาทำข่าว จะดิ้นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยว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 
ยังยัง เดี๋ยว เฮ้ยเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเก็บขาดเวอร์
ยังไม่จ่อเลยยัง ยังไม่จ่อเลย ยัง ยัง ยังไม่จ่อยังยังไม่จ่อยัง ยัง เฮ้ยจ่อแล้วจ่อแล้ว
Baixar teu braço. Isso. E essa outra mão tu vai aqui, ó. Meu filho, essa é a melhor forma de se colher um sangue, viu? Com essa sua tranquilidade. Você é muito bonzinho, sabia? Sabia? Oh, meu Deus, é só o final. Tá gostando? É, é. Gostou daqui? É. Que vai dar um furinho aqui no teu braço, tá certo? Tá bom? Bem rapidinho. Pronto, acabou. Pronto. Acabou, acabou. Acabou. Tirar aqui, vamos tirar. Ai, é demais! Segura aqui. Já viu igual já? Não, né, meu filho? É demais! Esse menino eu vou levar ele no meu show, bonitinho. Quando tiver famoso, vai ficar na frente. É demais! Meu filho, tu mostrar de quê? De sorriso foi? Oh, meu Deus, abençoado, Senhor. Abençoado, meu filho, abençoado, viu? Tá certo o nome? Ai, meu Deus, é demais!
Pode tirar aqui, não.
Deixa eu ver aqui, deixa. Pronto, vamos botar um band-aid pra ficar bonito. Vamos? Vamos, Ânio. Aperta três minutos com o bracinho reto. Pronto.
ไม่เจ็บ
เอาหมอเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเขาบอกเขาบอกว่าเอาเลยหมอก็แต่ง
หมอหมอมันต้องต้องสมาธิต้องสมาธิ
จับมือ
ต้องสมาธิหน่อย
เบคกี้ต้องหัว
หมอจี้ก่อนนะหมอห้ามเต็งด้วยนะ
หันชอบหันชอบต้องหัว เฮ้ยไม่รับแต่รับแต่ไม่แฮมแฮม
หมอ
อย่าจับอย่าจับแค่นั้น
เออไปจับ
หมอจี้ก่อนนะ โอ้หมอจี้ไปแล้วก่อนเอาหมออ่าหมอห้ามหมอห้ามหมอ จี้เตะ
ไป
ละอย่าดมหน่อย
เบคกี้อยู่ดี เบค
อย่าจับสิ
แย่แย่เบค
เดี๋ยวได้แต่งแต่งสองรอบเลยนะ
เออ ยิงนิ่งๆไว้
เนี่ยเส้นทิ้งของชอดเลย
หน้าโคตรเสีย
มันเจ็บ
มันเจ็บอ่ะเพื่อนช่วยจับ
หมอ หมอหมอมามาได้เออจริงห้ามจับแหวหูแหวหู หมอจี้ก่อนหนึ่ง
โอ้ยแล้วจี้ไม่เจ็บอ่ะ
เออ
ต้องเลยต้องสมาธิเลย
แพ้มือแก หมออ่ะมันเย็นนะ หมอห้ามอ่ะเดี๋ยวหมอหมอจี้ไปแล้วครับจี้ไปแล้วครับ
มันก็เจ็บสิ
โอ้แบบเจ็บแบบเจ็บแตงครับแค่นี้
เหนียวไว้ก่อน
เข็มมันคมเนี่ยมันก็เข้าไปเลย
เอาเลยเบคเอาเลย
แต่งเลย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 
แต่งเลย
เอา
โอ้ยสวยแฮมกดดันแก
นี่ละหลายเข็มนะ
เออปีแล้วยัง
เอาเลยครับ
โอ้ย
อ๋อ
เร็ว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  ฮัลโหลมึงเจ็บ
เด็กเป็นไงบ้าง
ฮัลโหลมึงเจ็บ
ดูดูมือมันครับดูมือมัน สั่นรัวๆ
มันจะร่อนครับ
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาไป
ไม่ไม่ก่อนดูมันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บเดียวมูมัน
เอ้ยอย่าไปเสียอย่าไปเสีย
มองสิมันมันก็กลัวสิอย่าไปมอง
โอ้ย
อย่าเขียน
หมอหมอไม่ตายนี่
อย่าเขียน
มึงอย่า ก็ยังไม่ได้แทง
โอ้ย โอ้ยชิบรู้
เป็นมันนั่นเลย อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะ
โอ้ยไก่ยักษ์ตัวอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมือไปครับ
จับกันไว้ไม่ได้ว่าเจ็บนะหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ป้าให้ไหนค่อยป้าให้ไหนค่อย
อย่าอย่าเนาะ
เอ้ยมึงอย่าดิ้นนะเอากินมาข้าว
ไอ้ตัวบีก
เอาอีฉีดมาครับ
เฉยๆน่ะแทงไม่ได้นะจะบอกให้ แทงหลายรอบนะ
โอ้เดี๋ยว ถอด
แม่งหาอะไรเงี้ย เฮ้ยมึงก็มาช่วยมันหน่อย มึงมาจับมันไว้ดู
เข็มมันจิ้มเนี่ย เข็มจิ้มเนี่ยเข็มเนี่ย
ไปเปิ้ลตามมึงแล้ว
โอ้โห แจ็คเรียบร้อยเลยแจ็ค นักเลงเพชรเป็นลมเพราะเพราะเข็ม ช็อกแล้วพี่ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
วางยาสลบก่อนนะ
พอต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะบอกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดิเอามาดิดูกันก่อนดูกันก่อนดู
ว่าแล้ว
อ๋อเยี่ยมอุ่นโปะจมูกเลย
สุดยอดเลย ตั้งกล้องไว้ไม่ไม่ไม่อันนี้
แล้วไปตรวจทำไมฮะ
นี่ไงกล้องนี่
หลับ
หลับ กลัวจริงอ่ะ
เราเข็มดูเพื่อน หน้ามาเข็มหน้ามาหน้ามา
ไม่ต้อง
เฉย
ไอ้เหี้ยนี่มึงเห็นเป็น โซเล็บเมืองไทยหรือไงมึงถ่ายรูปกันจังเลย นี่ นั่งมองหน้าพี่เพื่อนเลย ไม่ต้องมองจ่านั่งมองพี่เขานู่น
ไม่เจ็บไม่มอง ไม่เห็นไม่เห็น
จอจอเส้นไม่เจ็บจอเส้นนี้ไม่เจ็บ
เดียวยึดสี่ห้าคน
เอาแก้วเดียวใช่ไหมแก้วเดียวเอง
มันไม่เห็นไม่มองมองรู้ดิเออ
ยาทายาชานะทายาชาให้
เออทายาชาแล้วไม่เจ็บไม่มอง
มอง
มองเข็มดิ
ไม่เจ็บนะไม่เจ็บ
ใส่วัด
แม่เลยแม่ไม่อยู่ แม่แล้ว เอานี่เซเลบเมืองไทยนี่ไงให้ถ่ายรูปกันจังเลยพวกมึงอ่ะ
เฮ้ย
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวเดียวไม่เจ็บ
นิดเดียวอยู่ ไม่เอาแล้วชีวิต เจ็บไหมเจ็บไหม ไปไปนู่นเลยแก้ว